ก็จะเช็คได้แบบนี้เลยโดยไม่ต้องสัมผัสนะครับ Habotest HT93 Smart MultiMeter เครื่องวัดและเช็คไฟอัจฉริยะ รุ่นนี้ใช้งานได้ง่ายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไฟนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีโหมด auto ที่เอาไว้วัดและเช็คไฟแบบอัตโนมัติให้ รองรับทั้งไฟกระแสตรง DC แล้วก็กระแสสลับ AC สูงสุดถึง 600 โวลต์ สามารถวัดแรงดันไฟที่มีหน่วยเป็นโวลต์แล้วก็วัดความต้านทานไฟที่มีหน่วยเป็นโอห์มได้ เดี๋ยวมาดูการใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องก็จะมีขนาดที่จับถือได้กระชับพกพาได้สะดวก หน้าจอขนาด 3.5 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบดิจิตอล แล้วก็จะมีปุ่มใช้งานอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มด้านล่างนี้จะเอาไว้ปิดเปิดนะครับ กดค้างไว้ประมาณ 2 วิเพื่อปิดเพื่อเปิดได้ แล้วก็ปุ่มสัญลักษณ์ตัว F นะครับ ทางด้านซ้ายบนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมด แล้วก็ปุ่มตัว H นะครับ แล้วก็มีรูปไฟฉายตรงนี้นะ ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้บันทึกข้อมูลนะครับ หรือกดค้างเพื่อปิดเพื่อเปิดไฟฉายได้ แล้วก็ในส่วนของโหมดนะครับ โหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 โหมด เปิดมาครั้งแรกก็จะ standby ที่เป็นโหมด auto นะครับ โหมด auto เนี่ยก็เอาไว้วัดไฟที่มีหน่วยเป็นโวลต์แล้วก็มีหน่วยเป็นโอห์มได้ แล้วก็โหมด NCV นะครับ จะเป็นการเช็คไฟโดยไม่ต้องสัมผัสนะครับ จะเป็นการเช็คไฟภายนอกเพื่อความสะดวก แล้วก็จะมีโหมด light นะครับ โหมด light เช็คสายไฟนะครับว่าสายไหนเป็นสายไลน์หรือสายไหนเป็นสาย neutral นะครับ เป็นสายที่มีไฟหรือไม่มีไฟนะ แล้วก็การเช็คไฟแบบ 3 เฟสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดเฟสนะ แล้วก็ในส่วนของข้างหลังนะครับ ข้างหลังตัวนี้เขาก็จะมีสาย probe มาให้ 2 สายนะครับ สีแดงแล้วก็สีดำ ซึ่งตรงปลายสายตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะดึงออกมาได้นะ เพื่อความสะดวกในการเช็คนะครับ นี่ก็จะเป็นปลายแบบนี้ แบบนี้ครับ แล้วเวลาเราใส่นะครับ เราสามารถใส่แบบเดิมไปก็ได้ หรือเวลาที่เราเช็คไฟนะครับ เราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้เราเช็คไฟได้สะดวกขึ้นนะ เราก็จิ้มไปตรงปลั๊กได้เลยนี่ ในส่วนของถ่านเขาบอกว่าให้ใช้ถ่าน 3A อยู่ 2 ก้อนนะครับ ที่เป็น DC 1.5 โวลต์ แล้วก็ต้องใช้ไขควงไขตรงนี้ออกเพื่อใส่ถ่านนะครับ นี่ครับก็จะเป็นถ่าน 3A อยู่ 2 ก้อน เดี๋ยวเปิดเครื่องใช้งานเลยครับ กดปุ่มเปิดค้างไว้ประมาณ 2 วิครับ เขาก็จะ standby ที่เป็นโหมด auto นะครับ ซึ่งโหมด auto ตรงนี้นะครับ สามารถวัดไฟกระแสตรง DC หรือกระแสสลับ AC ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากวัดกระแสตรงที่เป็นถ่านก่อนแล้วกัน แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นถ่าน 1.5 โวลต์นะครับ เป็นถ่านแบบ 2A นะ ก็ใช้ขั้วไหนเช็คก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะขึ้นค่าแบบเดียวกัน เห็นไหมครับ เป็น DC 1.5 โวลต์ครับ แต่ถ้าเช็คผิดขั้วนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์ลบข้างหน้าบอกว่าเรากำลังเช็คผิดขั้ว นี่ครับ DC 1.5 โวลต์ครับ ต่อมาจะเป็นถ่านกระดุมนะครับ ถ่านกระดุมตรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1.5 โวลต์นะครับ นี่ 1.5 โวลต์ครับ ต่อไปนะครับ เช็คแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 12 โวลต์นะครับ หรือ 12.4 ถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่าแบตอ่อนหรือเริ่มเสื่อมแล้ว อยู่ 11.8 โวลต์นะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่เริ่มอ่อนแล้วก็เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ที่จริงเวลาที่เราวัดอย่างนี้นะครับ เราสามารถบันทึกหน้าจอไว้ดูชั่วคราวได้นะครับ กดปุ่มตัว H นะครับ เวลาที่เราเอาออกนะ ค่ามันจะไม่หายนะครับ เห็นไหม ตัวเลขจะไม่หาย จนกว่าเราจะกดนะครับ เขาก็จะกลับมาเป็นโหมด auto แล้วถ้าเปิดไฟฉายนะครับ กดปุ่มค้างไว้ ปุ่มตัวนี้นะครับ ค้างไว้นะ อันนี้ก็จะเปิดเป็นไฟฉายนะครับ แล้วก็กดค้างไว้เพื่อปิด แล้วนอกจากนี้นะครับ เราสามารถเช็คสายไฟได้นะว่าสายขาดหรือสายดีนะครับ เส้นสีแดงนะครับจะเป็นเส้นที่ไม่ได้ขาดนะ ส่วนเส้นสีขาวจะเป็นเส้นที่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ เอาเส้นสีแดงก่อน อันนี้เป็นสายดีนะครับ ไม่ขาด แต่ถ้าขาดนะครับ เส้นสีขาว อันนี้คือขาดนะครับ ขาดแล้วเห็นไหมเช็คไม่ได้นะครับ อันนี้คือเส้นดีนะครับ ไม่ขาด โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปจะมาเช็คไฟบ้านนะครับ ที่เป็นกระแสสลับ สำหรับไฟบ้านที่เป็นกระแสแบบสลับนะครับ ผมจะใช้ปลั๊กไฟเป็นตัวอย่างนะครับ เอาสีไหนจิ้มรูไหนก็ได้นะ ก็จะได้ค่าเดียวกันนะครับ236 โวลต์นะครับ สังเกตนะ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็น AC นะครับ เป็นกระแสแบบ AC นะ เดี๋ยวผมสลับสาย นี่ครับ ได้ค่าเดียวกัน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ จะเป็นโหมด NCV ต่อมาก็จะเป็นโหมด NCV นะครับ ซึ่งโหมด NCV ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้เช็คว่าบริเวณตรงนั้นมีไฟอยู่หรือเปล่า หรือสายไฟเส้นนั้นมีไฟไหมขาดตรงช่วงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรากดปุ่มตัว F ไป1ครั้งนะครับ ก็จะ standby ที่เป็นโหมด NCV ให้นะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟนะครับ สายเส้นนี้ไม่มีไฟนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน นี่ ก็จะเช็คได้แบบนี้เลย โดยไม่ต้องสัมผัสนะครับ ถ้าผมปิด ไม่มีไฟ ถ้าเปิดปุ๊บ มีไฟทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกในการเช็คไฟให้เรา ต่อมาก็จะเป็นโหมด live โหมด live เนี่ยเป็นโหมดที่เอาไว้เช็คว่าสายไหนเป็นสาย line สาย line ก็คือสายที่มีไฟนะครับ แล้วสายไหนที่เป็นสาย neutral สาย neutral ก็คือสายที่ไม่มีไฟ ซึ่งปกตินะครับปลั๊กส่วนใหญ่เขาจะระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น L หรือเป็น N L ก็คือ line นะครับ N ก็คือ neutral นะ แต่บางที่นะครับก็ไม่ได้ระบุบอกไว้ว่าเป็นสายอะไรนะครับ หรือบางที่ระบุบอกไว้ แต่ไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะครับว่าจริงหรือเปล่า เราก็เอาตัวนี้ไปเช็คก็ได้นะครับ เอาสาย probe เส้นไหนก็ได้นะครับไปเช็ค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค อันนี้มีนะครับ แสดงว่าเขาระบุได้ตรงนะครับสำหรับปลั๊กตัวนี้นะ ไม่มีนะครับ โอเค ก็ระบุไว้ตรงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์เช็คไฟนะครับ ที่เช็คสะดวกแล้วก็ง่ายแล้วก็เช็คได้หลายฟังก์ชันนะครับ แนะนำ Smart Multimeter HT93 ตัวนี้นะครับ